สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันก็มีว่านค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็สกุลอโลคาเซียนะคะ คือแก้วสารพัดนึกนะคะ แก้วสารพัดนึกนะคะ เราจะสังเกตได้ว่า ทำไมนะมันถึงไม่เหมือนกัน ก็จะมีตัวผู้กับตัวเมียนะคะอันนี้คือตัวเมียนะคะ ตัวเมียที่ยายวันมาโชว์นะคะ ตัวเมียนะคะ จะใบใหญ่นะคะ จะใบใหญ่ผายกว้างนะคะ มีรูปเป็นหัวลูกศรชัดเจนนะคะ นี่หัวลูกศรนะคะ นี่หัวลูกศรนะคะ หูใบจะเป็นหัวลูกศรนะคะ เนี่ยนี่เขาเรียกหูใบนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ เป็นหูใบนะคะ ขอบใบเป็นหยักนะคะ ขอบใบจะเป็นหยักคลื่นเว้านะคะ ลึกนะคะ ลึกกว่าตัวเมียมากนะคะ ขอบใบก็จะลึกกว่าตัวเมียนะคะ ที่เด่นชัดเจนมากก็คือ สามารถที่ว่าทำให้เราเห็นชัดเจนก็คือเส้นกลางใบนะคะ หรือกระดูก นะคะ กระดูกสันนะคะ นี่ จะนูนค่ะ จะนูนขึ้นมาจนถึงขอบใบนะคะ นี่จะนูนนะคะ เส้นสันใบ สันสีขาวเนี่ยค่ะนะ อันนี้คือตัวผู้นะคะ อันนี้คือตัวผู้ นะคะ อันนี้คือตัวผู้นะคะ ตัวผู้จะไม่มีหยักนะคะ ทุกคนเนาะ นี่ตัวผู้จะไม่มีหยักนะคะ แล้วก็สันดูกจะไม่ชัดเจนนะคะ กลางสันจะไม่ชัดเจนนะคะ อันนี้ตัวผู้นะ เราจะสังเกตง่ายๆ คือตัวผู้จะไม่มีหยักนะคะ ขอบจะไม่เป็นหยักนะคะ สันก็จะ สีจางนะคะ สีจางนะคะ ไม่สีเด่นชัดเหมือนตัวเมียนะ ตัวเมียจะเป็นสีที่เด่นชัดนะคะ แล้วก็ สามารถเรา แยกได้ว่าตัวไหนตัวผู้นะคะ ตัวเมียเนี่ยค่ะ คุณดูตัวเมียนะคะ ตัวเมียนะคะ จะใบ หยักเป็นคลื่นนะคะส่วนตัวผู้ไม่มีหยักนะคะ แล้วก็กระดูกสันใบก็กระดูกก็จะเป็นสีขาวเข้ม อันนี้จะเป็นจาง อันนี้ตัวผู้นะคะ ตัวเมียนะ ตัวเมียนะ นี่เห็นยังคะ นี่ตัวเมียนะคะ เนาะ ตัวเมียตัวผู้นะคะ แก้วสารพัดนึกนะคะนึกสิ่งไหนก็จะได้สิ่งนั้นนะ จริงไม่จริงก็ต้องพิสูจน์นะคะ แล้วเราก็ปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้ตามบ้านเรือนนะคะ ยาวนะ กว้างนะ ใบใหญ่ผายนะ ผายแผ่กว้าง แต่ถ้าเป็นตัวผู้จะเล็กนะคะ นี่ทุกคนดูได้นะคะเนาะมันไม่เหมือนกันนะคะ ตัวผู้กับตัวเมียนะคะ อันนี้จะเป็นหยักหยักหยักนะคะ ส่วน ตัวเมียจะไม่มีหยักนะคะ นี่จะเป็นตัวผู้นะ จะ ก้านจะอวบนะคะอวบนะ เห็นไหมทุกคนนะก้านจะอวบตรงนะคะ สวยงามนะคะอันนี้คือ ตัวผู้นะคะเนาะสวยงามมากนะคะสวย นะยายวันก็จะมีไว้สองนะสองกระถางนะอันนี้คือตัวผู้เมื่อก่อนก็ไม่รู้หรอกว่าไหนตัวผู้ตัวเมียนะคะจำผิดจำถูกนะคะ อันนี้รู้แล้วนะคะตัวผู้ไม่มีหยักนะคะใบเล็กเนาะ แต่ถ้าเป็นตัวเมียจะมีหยักนะคะเส้นกลางจะสีเข้มส่วนตัวผู้นี้จะจางนะคะจะจางแล้วก็ไม่นูนนะคะ ตัวเมียจะนูนนะคะ อันนี้คือ แก้วสารพัดนึกนะคะสกุลอโลคาเซียนะคะ เนาะ สวยนะคะเห็นเป็นยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะคะกด Subscribe ให้ยายวันด้วยนะคะเนาะ เดี๋ยวยายวันก็จะหาตัวสวยๆงามๆต่อไปมาให้ FC ให้พี่น้องได้ชม นะคะว่านของยายวันก็อยู่ในบ้านนี่แหละนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะเนาะ สวัสดีนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ